วันนี้นะครับในระหว่างที่กำลังหา map อื่นเล่นไปเรื่อยนะครับก็ไปเจอกับ map หนึ่งที่ชื่อว่า DIG IT ซึ่ง map นี้น่าจะเป็น map แนวขุดดินหรือเปล่านะฮะโอ้โหทำไปเล่นไป คนเล่นมา 11 ล้านกว่าคนนะ แล้ว login ตอนนี้ก็ active พร้อมกัน 15,000 คน อู้เป็น map ที่น่าจะดีนะ คนถึงเล่นเยอะใช่ไหม เอาเป็นว่าก่อนไปดูคลิปกันแบบยาวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปซื้อขายปลอดภัยมียอดขายมากกว่า 200,000 ชิ้น มีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นขายตัวละครจากหลายๆ map รวมถึงมีบริการ ID ไก่ต่างๆด้วยนะ บอกเลยว่าถูกมากๆเลย และตอนนี้ทางร้านก็มีการขายรหัสไก่ map Fisch ด้วยนะครับ รวมถึงสินค้าและบริการฟาร์มด้วย แม้กระทั่งรับเติม Robux rate ราคาโคตรถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน อยากเติมนิดเดียวก็เติมที่ 35 บาทก็ได้ สินค้าถูกบริการถูกอยากหาซื้อของดีๆใน Roblox ก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn ช็อปนะจ๊ะ โอะเข้ามาถึงมี Daily Reward ด้วย อะไรกันเนี่ย เอ้ยแต่เสียงเพลงมันดูดีนะ แล้วก็มี quest ให้เราทำตั้งแต่เลเวลแรกด้วยนะครับ ไม่ทำได้ไหม <laughs> ไหนดูซิ อันนี้จะเป็นพวกของรางวัล Daily Login ใช่ไหม อะไรอ่ะ มันบอกว่าให้เราไปคุยกับตัวละครนี้เหรอ กด E ค้าง โอ๊ะไหนดูซิ ตัว NPC บอกว่า Welcome to my junkyard kid ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลานขยะของฉันนะหนุ่มน้อย ถ้าเธอน่ะอยากจะรวยแล้วก็ต้องเรียนรู้ trick บางอย่างนะ และคุณล่ะต้องการอะไรหรอ ให้เดานะน่าจะเป็นการเก็บขยะขายหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะสรุปแปลรวมๆก็ประมาณแบบให้เราไปขุดหาของแล้วเอาของมาให้มันประมาณนี้แหละ น่าจะใช่นะ มีบอก quest ด้วยให้ดู quest ทางซ้ายล่างเนาะอ่ะก็ quest ให้เราไปขุดดินนะครับ แล้วก็เก็บของเนี่ยมาส่งให้กับ NPC ตัวนี้เว้ย เริ่มขุดจากตรงนี้เลยละกัน แต่เป็นเพลงที่แบบ เอ้ย เป็น map ที่มีเพลง sound ประกอบดีจังเลย รู้สึกฟังแล้วสบายหู อันนี้คือมันบอกว่าให้เราเหมือนกับกดคลิกใช่ไหมคลิกซ้าย พี่ว่าน่าจะเหมือน map Fisch ป่ะ เนี่ยก็จะมีเกจแล้วพอเราคลิกซ้ายค้างก็จะลาก กดคลิกรัวๆก็อยู่กับที่ map ไม่ถูกสำหรับคนขี้เกียจ <laughs> map Fisch ยังไม่ค่อยเล่นเลยมาเล่นแบบนี้ชิบหายแล้วไง แต่ map นี้มันดูเรียกว่าไงอะ มันดูสีสันสบายตากว่า Fisch นะ อ่ะ เราขุดได้ stud นะครับ ก็ไปคุยกับ NPC ต่อเลย คุยกับคนนี้เหรอ แล้วก็อะไรอ่ะ เอาของไปขายใช่ไหม อันแรกก็คือขายของในกระเป๋า อันสองคือขายของที่ถือ อ่ะ ขายเสร็จก็กลับมาคุยกับ NPC คนแรกนะครับ ก็จะได้อะไรกลับมา อู้ ได้เงิน ได้ EXP อันน้อยนิด <laughs> ให้ผมทำอะไรต่อครับเฮีย เฮียอยากได้อะไรเฮียสั่งมาเลย อันนี้มันบอกว่าให้เราไปซื้อ shovel ให้ไปซื้อพลั่วอันใหม่ มีเงินอยู่แค่นี้ก็ต้องซื้อนี้แหละพลั่ว100 แล้วก็กลับไปคุยกับเฮียเบนสันนะครับผม โอ้โห ใช้งานกูเป็นทาสเลย น่าจะแบบเป็นเฮียผู้สอนหรือเปล่า อ๋อ นี่ Lucky Shovel ก็ดีกว่าอันเก่านิดนึงนะครับ ก็ราคาไม่แพง 100 ใช่ไหม อ่ะ แล้วทำอะไรต่อ อันนี้คือให้เราไปซื้อกระเป๋าเหรอ Get Backpack กระเป๋า น่าจะแบบทำให้เราใส่ของได้มากขึ้นหรือเปล่า ปัจจุบันใส่ได้1/10เนาะ จ่าย 30 เป็น1/15 โอเค กลับไปคุยกับเบนสันต่อ เบนสัน quest ในเยอะเหมือนกันเนี่ย ทำอะไรต่อครับเฮีย เฮียอยากให้ผมทำอะไรเฮียสั่งมาเลย ว้าว what now what now แล้วให้ทำอะไรต่อเหรอจ๊ะ อ๋อ อันนี้คือ trick ที่แบบให้เราไปคุยกับ NPC เรียนรู้ก่อนว่าทำอะไรบ้าง อันนี้คือให้ทำอะไรอ่ะ ให้ไปคุยกับคูเปอร์ คูเปอร์คือใคร คูเปอร์คือตัวตุ่น รู้แล้วรู้แล้ว อันนี้คือระบบเดียวกับฟิตก็คือ a price ประมาณว่าประเมินสินค้าเนาะ สุ่ม buff สุ่ม buff เอาของไปโยนแล้วก็ขายได้แพงขึ้น ไหนลองโยนซิ กด E ไปเสีย10 ดอลลาร์ แล้วก็รอ รองเท้าจะเด้งกลับมาใช่ไหม นี่เป็น wooden boot เอ๊ะ มันได้ฉายาด้วย Gambler <laughs> โอเค คุยกับคูเปอร์เสร็จคูเปอร์ครับ ให้ผมไปไหนต่อ ให้กลับไปคุยกับเบนสัน โอเคครับเฮีย เฮียเบนสัน ให้ผมทำอะไรต่อครับ ไอ้หนูแกน่ะไปคุยกับบาวินสิบาวินเนี่ยเขาจะมี quest ให้กับแกนะ บาวินคือไอ้คนนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ทำอะไรอะ น่าจะไม่มีอะไร ส่งไอ้คนนี้น่าจะเป็นเรือใช่ไหม น่าจะเป็นคนขายเรือเพราะมีสมออยู่ที่ตัว น่าจะใช่ อ่ะ เรากลับไปคุยกับบาวินดีกว่า พ่อหนุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ เฮียครับ เฮีย ให้ผมทำอะไรครับ อันนี้น่าจะให้เราไปหาของหรือเปล่า มันบอกว่าขุดหา magnet box magnet box น่าจะหมายถึงกล่องแม่เหล็กที่อยู่รอบๆตัวมันหรือเปล่า โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองขุดหากล่องก่อนนะครับ Dig me a magnet box โอเค ไปขุดหาก่อนนะจ๊ะ เอ้ย ขุดมานานแล้วนะ ยังไม่ได้เลยอะเดี๋ยวลองดู game pass ดิ game pass game pass กู้ชีวิตมันมีอะไรให้เราหน้าแบบน่าซื้อไหมอะ Gift of Dragon อะไรวะเนี่ย อันนี้คือกล่องของขวัญเหรอ game pass ก็จะเป็นอะไรวะ ซื้อขายของที่ไหนก็ได้ ช่องไม่จำกัด อันนี้คืออะไรอะ กล่องของขวัญเหรอ Lunar Shovel พวก Lunar Grass Shovel ไม่เห็นมีอะไรแบบที่มันดูน่าซื้อเลยอะ Snatchy คืออะไรอะ449 Robux อันนี้ Store Anywhere น่าจะแบบซื้อของขายของที่ไหนก็ได้หรือเปล่า เอ้ย ไม่ดิ ซื้อของขายของมัน Sell Anywhere นี่หว่า ชิบหายละ อะไรวะเนี่ย เอาไงดี เอาเป็นว่าช่างมันละกัน ดูระบบสิ เอ้ย status ระบบ status มีด้วย ระบบปาร์ตี้ เกมที่มีระบบปาร์ตี้คือเกมที่เกือบจะดี อ่ะ ตัว emote ก็อ๋อใช้เงินในการซื้อ เอาดีๆมันก็ดูเพลินๆนะแบบเนี้ยไม่ได้แย่เลย มีโค้ดให้กรอกด้วย เดี๋ยวขอกรอกโค้ดแป๊บนึงนะครับ โอเคกรอกโค้ดหมดเรียบร้อย เอ้ยได้ตัวนี้ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าตุ่นปากเป็ดเหรอโมอ่ะโมเล่ MOLE โม มันแปลเป็นชื่อไทยมันคืออะไรวะตุ่นใช่ไหมตุ่นปากเป็ดไม่ดิก็คือตัวตุ่นนั่นแหละ <laughs> โอ้ขายแพงด้วยอ่ะตัวละ1,500เนี่ยเอาไปประเมินได้ไหมประเมินก่อนขาย ประเมินไม่ได้ด้วย apply ไม่ได้ แต่ว่าเอาชิปหายแล้วโยนขยะไป เสียเงิน60ในการ apply เพื่ออะไรก่อน แล้วถ้ากดขายอโอ้โมขายอไม่ได้ด้วยเอ้ยแต่มันมีแสงที่พื้นนะเจ๋งที่เก็บไว้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยขาย กลับมาขุดหา magnet ต่อดีกว่านี่ขุดมานานแล้วนะ <laughs> ขุดมาอย่างนานเลยยังไม่ได้อะเอ้ยแต่อันนี้มันดู พี่ว่านี่ใช่เว้ย มันยากสีฟ้าด้วยสีฟ้าคือเลใช่ไหม เลเหรอ ขอร้องแหละใช่เถอะ ขุดมานานเหลือเกิน magnet box นะครับ magnet box เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไร คืออะไรวะ <laughs> ถ้าเดานะเดาจากความเป็นจริงน่าจะหมายถึงไอ้กล่องไว้แบบพวกสุ่มของอะไม่ดิอุปกรณ์ในการช่วยขุดดินทำให้แบบมันขุดได้ง่ายขึ้น ส่งให้เฮีย ผมไปไหนต่อครับอันนี้กด thank you อู้ เราได้ magnet มาเต็มตัวเลยอะอู้ดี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 อ้าว quest หมดแล้วก็คือ ระบบการสอนการเล่นก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ชิบหายแล้วเรามาดู magnet ยังไงวะเนี่ย ไม่ประเด็นคือต้องทำอะไรต่อ <laughs> ตอนนี้เราต้องทำอะไรต่ออย่างนั้นหรอกเหรอ ที่แน่ๆแพ็ค starter มันล่อตาจังเลยอยากได้รองเท้าอ่ะ รองเท้าสีเขียวเอาไงดีวะ99 Robux เอง Robux เราเหลือเป็นพันไม่ใช่เหรอ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ทำอะไรต่ออ่ะต้องทำอะไรต่อไม่มี quest แล้วอ่ะไม่มีจุดมุ่งหมาย เฮียครับเฮียไม่สั่งงานผมแล้วเหรอหรือว่านี่คือหนทางแห่งการรวยที่เฮียบอกกันนะ หรือว่าเรา ควรขุดหาของไปก่อน ใช่ไหม เพราะว่ามันอาจจะมีจุดมุ่งหมายในอนาคตหรือเปล่า Want to join party อะไรมัน join party ได้อะไรอะ ระบบนี้มันต้องสำคัญแน่ๆเลย เดี๋ยวนะมันบอกว่าให้เราขุดสิ อ่ะขุดปุ๊บ แล้วไงต่อ อะไรไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ระบบปาร์ตี้มันช่วยอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวพี่ครับผมเข้าตี้แล้วนี่ ปาร์ตี้ถูกแล้วใช่ไหมใช่ เราขุด อ๋อ มันช่วยเราขุดโอ้โห ขอบคุณพี่บ้าวพี่บ้าวช่วยผมได้เยอะเลย <laughs> แปลว่านี่แหละหนทางแห่งการฟาร์มเลเวลนะครับมา ถึงเวลาละฟาร์มยาวๆเลยยาวๆสวิงไปพร้อมกัน ดีดีงามฟาร์มจนของล้นน่ะคิดดูยังรวยตอนนี้มี 1,825 ใช่ไหม กดขายเอาไปเลย ขายไป เดี๋ยวนะ ถ้าขายอันนี้ตุ่นมันไม่ขายนี่หว่า ตุ่นน่าจะเก็บไว้ฉุกเฉินก่อนนี่เราได้ shovel อันใหม่แล้วเว้ย shovel ราคา 1,500 toy shovel เป็นพวกแบบของเล่นนะฮะแจ่มเลยตั้งแต่มีพี่บ่าวมาช่วยเราฟาร์มนี่มันเร็วมากเลยนะ <laughs> ขุดต่อเอาพี่บ่าวหายไปแล้วเอาแย่แล้วไงไม่เป็นไร เราจะเป็น KaChaPond นักขุดขุดทองขุดดินขุดถั่วดำไม่ใช่ไม่ใช่ ลองดูสิ ขุดทีได้เยอะไหม เอ้ยเกรดมันดูเยอะขึ้นนะแปลว่ายิ่งเรามีพวกเลเวลสูงเรายิ่งขุดได้เยอะใช่ไหม แจ่มเลยหนทางแห่งการเป็นเศรษฐีมาแล้วเว้ย <laughs> เอ้ยเจออีกแล้วมาเลยนี่แหละ อุปกรณ์ช่วยเหลือ <laughs> อันนี้เอ้ยถ้าเราช่วยเขาขุดเราจะได้ของไหมอะรู้แค่ว่าพี่แกช่วยเราขุดตลอดเว้ย ขุดไปขุดไปดีมากเลยพี่ ดีมากเลยครับผมพี่ขุดเลยเดี๋ยวผมช่วยพี่บ้างเอาไหมอุ๊ย อุ๊ยของฟ้าของฟ้า ขุดขุด ช่วยกันขุดดีว่ะ จริงๆระบบมันก็ดูดีนะ ไหนเอ้ยถ้าเราลองกดที่ตัวพี่เขา เราช่วยเขาขุดเราได้ หรือเปล่า อ่ะผมช่วยพี่แล้วครับผมช่วยพี่แล้วผมช่วยพี่แล้ว อ๋อไม่ได้ไม่ได้ถ้าเราช่วยเราไม่ได้เว้ยถ้าเขาช่วยเราเราได้แปลว่าอย่าไปช่วย <laughs> โคตรแย่ แย่มากสรุปตัวเกมมันแทนที่จะได้2คนหรือแบ่งกันก็ได้อันนี้คือแม่งเข้าคนที่ขุดก่อน เหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็มีระบบปาร์ตี้ให้เราไม่เหงานะครับมาขุดกันต่อยาวๆมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เราจะต้องขายตัวตุ่นเพราะว่าจะซื้อจอบอันใหม่เอ้ยซื้อพลั่วอันใหม่ติดคำว่าจอบอะพลั่วเลเวล7มันใช้เงินเยอะนะฮะก็ มาเลยขายแล้วนะพี่ตุ่นตัวละ 1,500 โอ้แพงจัดๆเลย ขายไปขายชีสตอนนี้มี 4,000 4,000 นี่พอนี่ ไปเลย Superior Shovel นะครับ 4,000 แต่อันนี้มันอันเดียวกันหรือเปล่าวะถ้าสมมุติเราเติม 99 Robux เราก็จะได้อันนี้ มัน อันเดียวกันหรือเปล่าอันนี้มันเขียนแค่ Shovel อ๋ออันเดียวกันนี่แต่อยากได้รองเท้าอ่ะเอาไงดี 99 Robux เอง รองเท้ามันดูน่ารักมากเลยนะ กล่องของขวัญจากการ login ก็ได้เงินเยอะนะ เห็นไหมดูดิ จาก 4,000 อ่ะ ขึ้นมา 5,000 โอ้โห เยอะจัดจัดมาซื้อเลยแล้วกัน Superior Shovel 4,000 นะครับ ไอ้ quest ข้างบนเนี่ยมันบอกว่าให้ไปซื้อ Pirate Shovel แต่ก่อนเนี่ยเห็นมันมีอยู่แค่ 4 อันนี่หว่า แปลว่า Pirate Shovel เนี่ยเดี๋ยวต้องย้ายเกาะเนาะ มาเลย มากดเลย มากดเลย กดเพื่อขุด อุ๊ย อุ๊ย ขุดได้เยอะขึ้น แต่ <laughs> มันก็อยู่กับที่เราขุดระดับได้หรือเปล่า แบบถ้าระดับมันดีเกินไปก็ขุดยาก เอ้ย FC ว่าไงจ๊ะ อะไรอะ Offer you magnet box ให้กล่องเหรอ ให้กล่อง magnet box โอ้โห 250 ขอบคุณงามๆเลย ขอบคุณ อุ๊ย ให้รัวๆ ให้รัวๆเหรอ ทำไมใจดีขนาดนี้กล่องละ 250 เลยนะเว้ยทำเป็นเล่นไป สรุปไอ้ magnet box มันใส่ยังไงยังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้อะเดี๋ยวลองถามน้องดิ แต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบอุปกรณ์ในการช่วยขุดดินหรือเปล่า เหมือน fish อะก็คือเบ็ดตกปลา อ๋อ ก็ช่วยในการขุดจริงด้วย ประเด็นคือมันใส่ตรงไหนวะ <laughs> มันใส่ตรงไหนนะ พี่ต้องพลาดอะไรไปแน่เลย อ๋อ เจอแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแม่งอยู่ใกล้ๆกันเลย ตาบอด <laughs> เฮ้ยถ้ามีคนด่าว่าแก่นี่คือไม่แปลกใจเลยเนี่ย มองไม่เห็นแต่แรกได้ไงวะ อ่ะ เดี๋ยวเราชวนเข้าตี้ดีกว่า เอ้า พี่บ่าวทิ้งเราไปแล้วนี่ แปลว่าเดี๋ยวเราตี้กับน้องเขาดีกว่า ใส่ magnet นี้ละกัน magnet เพิ่ม luck นะครับในการขุดเนาะ น้องชายเขาตีพี่ไหมจ๊ะน้อง มาแบกพี่เร็ว <laughs> ไม่ เขาตีไว้ก่อนเผื่อระบบตี้จะมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมนะฮะ เข้าแล้วก็ขุดเลยขุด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 ทำไมมันยากวะทำไมมันดูยาก อันนี้แค่สีเขียวเนี่ย อ่ะ โอเค สรุปคือซื้อนะครับ เพราะว่าอยากได้รองเท้า ประเด็นคือไอ้จอบเนี่ยเราเพิ่งเสียเงิน ไอ้พวกเนี่ยเพิ่งเสียเงิน 4,000 ในการซื้อมันมาแล้ว แล้วเรามาซื้ออันนี้ไอชิบหายเลย <laughs> อันเดียวกันเป๊ะเลย ซื้อมาทำไมนะทำไมเราไม่ตัดสินใจแต่แรกเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเงิน 4,000 ด้วย แม่งเอ่ยรองเท้าสีเขียวใส่ยังไงอะใส่แล้วช่วยอะไรหรือเปล่า เป็นระดับ เอ้ย ระดับหายากเลยนะ โอ้ ใส่แล้วมีเสียง แต่ถ้าเราถืออย่างอื่นมันไม่ติดนี่ ดูดิ <laughs> มันเป็นเสียงเหมือนไอ้การ์ตูนอะไรวะ บูมเมอแรงสมัยก่อนอะการ์ตูนดิสนีย์เหรอใช่ไหม ที่มันเป็นพวกไอ้กระต่ายบัคบันนี่พวกเนี้ย เอาเป็นว่าวันนี้เราควรทำภารกิจถึงไหนดีวะเนี่ย จุดมุ่งหมายวันนี้ไม่มีเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขุดไปสักแป๊บนึงก่อนละกันนะครับ เอ้ย เอาว่ะ เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าไปขุดอุกกาบาตกันไหมพี่ แบบนี้มีอุกกาบาตด้วย แต่เมื่อกี้เหมือนมันประกาศกลางแมปนะว่ามีอุกกาบาตให้ตกใช่ไหม ไปทางไหนก่อน เดี๋ยวนะ เอ้า เอาอีกคนหนึ่งเข้าเซิร์ฟมาตอนไหนเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วเราอยู่ในตี้เดียวแค่คนเดียว <laughs> นี่อุกกาบาตนะครับโอ้ยังใหญ่ยังใหญ่ ขุดแล้วได้อะไรอ่ะมันต้องได้เงินเยอะแน่ๆเลย ข้อดีของ map นี้อีกแบบอันนึงพี่รู้สึกว่า map มันไม่ได้อยู่ห่างไกลกันมากอะแล้วก็ดีไซน์มันดูสบายตาเนาะโอ้โห <laughs> ไหนขุดสิ โอ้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  โอ้โอ้โอ้เกรดขึ้นช้าเนี่ยทำไปเล่นไปช้ามากเลย <laughs> ชิบหายแล้วขุดกี่นาทีวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอทำการขุดก่อนนะครับน่าจะนานมากเลย ในที่สุดจะได้แล้วเยี่ยม ได้แล้วอู้ level up ด้วย 1,191.4 กิโลกรัม ดีเลย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากคือขุดมานานมากอะ ใช้เวลาในการขุดเยอะเกิน ไปกลับอุ๊ยอุ๊ยจมน้ำอุ๊ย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 เรือบังหัว ผิดเรืออุ๊ยอุ๊ยขอพี่ขึ้นด้วยอะไรอะ ขอเข้าตี้อ๋อ มาตี้กันมาตี้กันมาตี้กันเร็ว พาพี่กลับไปเกาะแรกด้วยนะ <laughs> ชนตี้แล้วจ้า ใช้เวลาขุดจริงประมาณ 5-10 นาทีเลยนะใช่ไหมเมื่อกี้แต่เหมือนมันเป็นแบบช่วยกันขุดนะแบบเพื่อนขุดเราก็ได้อะก็ดีนะแต่แม่งนานไปหน่อยวะ <laughs> อะไรอ่ะเอ้ยเรามาผิดแล้วมาผิดที่แล้วเอ้ยเอ้ยเอาเขาเรือจม เอาแย่เลย <laughs> เมื่อกี้คือชนเรือล่มเลยอะเอ้ยเดี๋ยวนะอุกกาบาตมันราคาแพงนี่ เหมือนตอนเล่นฟิตอะเมกาโลดอนเราก็เอาไปประเมินเว้ยเดี๋ยวนะเราไปประเมินดีกว่า เอาอุกกาบาตไปประเมินตอนนี้ 1,100 ใช่ไหม ถ้าเราประเมินได้ แพงๆขึ้นก็ดีดิ เดี๋ยวนะได้หมูแบงค์ โยนไปประเมินโอ้โห220แพงจัดๆเลย คุ้มไหมเนี่ย ไหนดูดิอู้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมากใหญ่ขึ้นมาก เมื่อกี้มัน 1,100 ตอนนี้เป็น 1,500 กว่า โอ้ดีเลยดีเลย อะไรอ่ะพี่อัดคลิปอยู่หรือเปล่าเปล่าจ้า <laughs> ทุกคนไม่สามารถหาความจริงจากพี่ได้แบบตัวปลอมหรืออัดคลิปอยู่หรือเปล่าแล้วแต่อารมณ์เลยฮะอย่างอันนี้อัดคลิปแต่บอกว่าเปล่าเป็นไง กวนตีนจัดๆ ก็เหมือนเกมฟิตเนาะถ้าเราสุ่ม appraise ก็คือสุ่มประเมินเนี่ยเราได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไอของที่ประเมินก็จะใหญ่ขึ้นนะครับโอ้ดีนะดีนะถือว่าเล่นเพลินๆไม่ได้เบื่อมากไป เอาไงดีเอาไปขายเลยแล้วกันเดี๋ยวน้องเดี๋ยว นี่แม่งให้เลยวะ โคตรใจดี เอาอุกกาบาตมาให้อีกหนึ่งคน ขอบคุณมากๆเลยกำลังยากจนพอดีเลย ต้องเก็บเงินในการซื้อ Pirate Shovel นะฮะ 7,000 เนี่ย แพงเกิน ไป เราไปขายดีกว่า พี่ครับพี่ครับ ขายได้เท่าไหร่ครับผม อันนี้ 1,500 1,500ขายไปเลย เดี๋ยวก็หาได้ ขายของให้หมดก่อน ขายได้มา100กว่าใช่ไหม อันนี้ 1527 อันนี้ล่ะ 900เอ้ยจริงๆก็คุ้มนะ เพราะว่าไออันแรกของเราเนี่ย ถ้าไม่ประเมินก็ประมาณ 900 กว่า เอ้ย หมูมันขี่ได้ด้วยนี่หว่า <laughs> เอ้ย หมูมันดูดีกว่ารองเท้าอีกเมื่อกี้เนี่ย ชิบหายแล้ว เสียดาย 99 Robux เลย ประเด็นคือไอ shovel ไอ pirate เนี่ย มันอยู่เกาะไหนวะ พวกโจรสลัดเกาะเนี้ยลองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลองสำรวจเกาะอื่นแล้วกัน แต่ว่าเกาะนี้ด้านในเองก็ยังไม่ได้ไปดูเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้มีบ้านคน อุ๊ยเขากำลังขุดกันเต็มเลยอะเขาหาอะไรกันอะ หรือว่าจะมี quest วะ เดี๋ยว ข้างหน้ามี <laughs> nuke ปรมาณูอีกแล้วเหรอ มี nuke ยังบ่อยเลย <laughs> อันนี้ก็ อะไรอะของ มีของขายด้วย 10,000 เอาไว้ทำอะไรอะสแกนเนอร์ เก็บไว้ก่อนละกันพี่จน ช่วงนี้จนมากเลย เดี๋ยวต้องเก็บ 7,500 ไปซื้อของอีกอะ ไปไหนดี ไปไหนดี ไปที่บ้านหลังเมื่อกี้ดีกว่า เมื่อกี้เห็นคนขุดเยอะมากเลย มีอะไรให้ช่วยไหมครับ น่าจะให้เราช่วยขุดหาของหรือเปล่า Yes ma'am Yes ma'am Yes ma'am <laughs> ไม่ ma'am มาดามให้เราขุดหาของเนาะ ตามหาลัฟเฟิลบริเวณนี้นะครับ จะขุดหาง่ายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะยากนะ ขอเวลาในการขุดแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องใช่แน่ๆ มาสีทองแบบนี้ ต้องใช่แน่นอน แล้วขุดอย่างยากเลย เกรดสีทองขุดยากมาก แต่นานๆจะเจอทีเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ทำไม ไอ้ที่โผล่มามันเริ่ม คล้ายๆ สิ่งมีชีวิต ทำไมรู้สึกมันดู dark ๆวะ ถ้าสมมุติมันบอกว่าให้เราขุดหาลัฟเฟิล ลัฟเฟิลคือตัวหมาเหรอ เอ๊ะ มัน โอ้ อย่าบอกนะว่ามันคือหมาที่แบบมีชีวิตแล้วเอาไปฝังไว้ หรือว่าเป็นกระปุกออมสินที่เป็นรูปหมา <laughs> ชิบหายแล้วไง ถ้าสมมุติบอกว่าเป็นหมาที่มีชีวิตเอาไปฝังนี่แม่งดู dark ขึ้นมาเลย สุดๆเลยฮาฟได้เงินมา100เดียวน้อยเกิน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เล่นมานานแล้ว ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เผื่อจะมี EP ต่อไปแต่ส่วนตัวชอบนะ ที่สำคัญคือไอเพลงที่กำลังเปิดอยู่ตอนเนี้ย เสียงเพลงใน map มันเพลงอันเดียวกับ Titan Tower Defense เลยนี่หว่า <laughs> จำได้ว่าเพลงล็อบบี้อ่ะน่าจะเป็นตัวของเกมเนาะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะ คืนนี้พี่อาจจะมีไลฟ์เกมใน TikTok เนาะเผื่อใครไปดูติดตามได้เด้อ